ครับสวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมร้าน พักพวกกันไม่ได้มา2 ปีแล้วนะครับ นี่ ภูสิงห์ ร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟนะครับ ผมไม่ได้มาประมาณ2 ปีแล้วล่ะ แต่ก่อนก็มาถ่าย MV อยู่นี่แหละครับ มาถ่าย2 เพลงบ้า ดูครับทิวทัศน์ ผาสิงห์ผาสิงห์วันผู้สิงห์ว่าผิด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นนั้นเด้อ สุดยอดที่เลย เลี้ยงได้งามมากเลย บ่งบอกว่าคนเลี้ยงเอาใจใส่มาก นี่ครับต้นนี้ นี่ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สุดยอด ดูครับดู เขาเรียกว่า โอ้โห ผมก็สับสน เขากระจงไหม เขากระจง มีหลายต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน เพิ่นเปลี่ยนมุม เมื่อกี้ผมก็มานั่งกินมุมนี่แหละเพิ่นเปลี่ยนมุมโอ้ผมไม่ได้มา2 ปีแล้ว มีเมนูนะครับท่านที่คอกาแฟก็ พนักงานชงกาแฟใช่ไหมครับ โอ้สวยมีแต่คนสวยๆ โอ้ยไม่ได้มา2 ปีเพิ่นย้ายที่ใหม่ position ใหม่งงเลยวันมาผิดร้าน นี่บรรยากาศทั่วไปนะครับนี่ต้นนี้ก็สวยดี ต้นนี้เป็นต้นพี่ของต้นที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ โอ้ของเห็นเยอะมากเลย ลักเอาเป็นอย่างไรฮะ อันนี้ก็เป็นพนักงานต้อนรับกิตติมศักดิ์นะครับ หันหน้ามานะ สีนวล แมวแมว แมวแมว สำหรับท่านที่ชอบข้างบนก็นี่นะครับบรรยากาศชิวๆมีแขกมาตลอดนะครับมันสงบ ร่มรื่น เจ้าของร้านใจดีเป็นกันเอง โอ้นี่โปรเจกต์ใหม่ที่นี่ นี่กำลังสร้าง โอ้ผมไม่ได้มานานมากๆ เปลี่ยนไปเยอะ ลืมเลยล่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ่ายข้างบนนะครับ ดู ทิวทัศน์ที่สวย สำหรับเพื่อนที่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ต่างจังหวัด เชิญนะครับ ผาสิงห์ ร้านกาแฟ โอ้ผมก็ลืมเอาสมุดหนังสือมาบริจาค ดูครับดู วิวแบบพาโนรามาเลย สวยงามนะครับ อุดรบ้านผม เพื่อนๆท่านใดมา จะมาเที่ยวบอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไกด์ให้ ครัวทัดดาว ผมเคยมาถ่าย MV อยู่ ฮักนะผาสิงห์โอ้คักก็ได้ เนี่ย โซนนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ โซนข้างบน โอ้ไม่ได้มา2 ปีครับนาน สวยนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกาแฟ สุดยอด ผมสั่งมาแล้วกาแฟดำ เดี๋ยวจะรีวิวกาแฟให้ดูนะครับ ตอนนี้พนักงานต้อนรับกำลังไม่ต้อนรับแขกเลยนะครับ <laughs> นะต้อนรับแขกเลยนะพี่เขามานะ โอ้หน้าตาแบบนี้ใครจะเข้าร้านมึงเนี่ย <laughs> ไม่รับแขกเลย รับตาสร้างใส่แขกอีก <laughs> อันนี้จองนะครับ เพราะว่าเวลาแต่งงานจะมาถ่ายตรงนี้สองคนกับ เจ้าสาว
โอเคค่ะ
จองให้ผู้หมวดครับโอ้จองให้ผู้กองครับไม่ใช่ผม
เราจะแต่งให้สวยกว่านี้เลยค่ะอันนี้หน้าฝนแต่งไม่ได้
<laughs> ครับหน้าฝนแต่งอะไรวัน
ใช่
ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่พอดี
อ๋อพอดีปลายฝนต้นหนาวนี้จะทำเป็นบาเบียเล็กๆตอนเย็นน่าจะเป็นแล้วก็จะมีดนตรีสดสไตล์ โฟกซองค่ะ
ครับมีใครมาเล่นครับ
มีหมูมีไม้ทองคำสิงและอาจจะมีปูเล่
โอ้บูเล่โอ้
ประมาณนี้ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นทางการจริงก็จะประกาศอีกครั้งนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆมาช่วยอุดหนุน ร้านสวย เจ้าของร้านใจะดีเอามาแล้ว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 
ข้าเลาะข้าอยู่หัน
หลอดบอดีหรือไม่สาวเนี่ย <laughs> นี่ของผมนี่ของผม